ค่ะและสำหรับธนาคารออมสินนะคะนั่นก็คือสลากออมสินพิเศษจากธนาคารออมสินนั่นเองซึ่งสำหรับสลากประเภทนี้นะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่ามีอายุ 2 ปีหน่วยละ 100 บาทนะคะแล้วก็เมื่อเราถือครบกำหนดจนครบ 2 ปีเนี่ยเราจะได้รับผลตอบแทนคืนที่ 1.2 บาทต่อหน่วยนะคะหากคุณถอนก่อนครบกำหนด 2 ปีเนี่ยก็จะไม่ได้รับดอกเบี้ยอะไรเลยและเมื่อคุณถอนก่อนครบ 6 เดือนก็จะถูกหักไปหน่วยละ 2 บาทค่ะสำหรับอัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำนะคะจะอยู่ที่ 1.08% ต่อปีค่ะและสำหรับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดนะคะจะอยู่ที่ 1.32% ต่อปีและสำหรับหลายๆคนนะคะที่ชอบถามว่าเอ๊ะซื้อเท่าไหร่กันนะถึงจะถูกทุกเดือนค่ะก็สามารถตอบได้เลยนะคะว่าหากคุณซื้อ 100,000 บาทเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเนี่ย40 บาทแน่ๆทุกเดือนนะคะก็ไปดูรางวัลเลขท้ายเนาะท่านใดที่ซื้อ 1 ล้านบาทนะคะก็จะรับผลตอบแทนอยู่ที่ 600 บาทค่ะแล้วก็ถ้าซื้อ 2 ล้านนะคะก็ 1,200 ก็คูณไปเลยนะแต่ถ้าหากซื้อ 10 ล้านล่ะคะก็รับไปเลยค่ะ 6,000 บาท ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกท่านสามารถที่จะลุ้นรางวัลที่ 1 ได้เลยนะคะโดยรางวัลที่ 1 มีมูลค่าสูงสุดถึง 30 ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับรางวัลที่ 2 ค่ะ 1 ล้านบาท รางวัลที่ 3 10,000 บาท รางวัลที่ 4 3,000 บาท รางวัลที่ 5 1,000 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัว 200 บาท และรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 40 บาทค่ะ